สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อยก็จะมาแนะนำหรือว่า มาสอนนะคะ เกี่ยวกับการตัดต่อรูปหรือว่าสติกเกอร์นะคะ เพื่อมาใช้ในการเราทำรูปภาพสวยๆนะคะ หรือว่าจะไปเป็น ทำสติกเกอร์เป็นโลโก้ของเราตรงคลิปวิดีโอนะคะก็ได้นะ ก่อนอื่นเลยเราไปที่ Google นะคะ Google Chrome เลย นะคะ ตัดง่ายๆเนาะ มาที่คำว่า search คำว่า remove นะคะ remove dot bg นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็อัพรูปที่เราต้องการที่จะเอา เอ่อ background หรือพื้นหลังออกเลยนะคะ ก็คือ กดไปเลยที่อัปโหลดรูปภาพนะคะ กดเข้าไปนะคะ และเลือกรูปที่เราต้องการนะ สมมุติต้อยจะเลือกรูป อ่า รูปนี้นะคะ เพื่อจะทำสติกเกอร์เนาะ นี่เลย กดเสร็จนะคะ จากนั้นก็รอประมวลผลนะคะ แบบนี้เลย แทนแทน นี่ได้รูปของเราเป็นสติกเกอร์แล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ และทีนี้เราก็เอ่อกด save เลยนะคะ กดที่ตัวรูปนะคะ มันก็จะขึ้นของเรานะ เราก็เป็นดาวน์โหลดรูปภาพได้เลย แค่นี้ค่ะ ก็จะได้รูป เราก็จะได้รูปนะคะ ไปเก็บที่ แกลเลอรี่ของเรา จากนั้นเราออกไปได้เลยนะคะ ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆ อยากได้รูปไหนเราก็อัพไปสมมุติแบบนี้เนาะอีกครั้งนะคะ นี่เราก็จะได้รูปที่มันมาอยู่นี่แล้วนะคะ ดูรูปต่อไป อ่ะ เลือกรูปนะคะ เพื่อนๆทำไปพร้อมกันเลย เลือกรูปเลย สมมุติต้อยต้องการรูป อ่ะ ไปเอารูปอื่นกันบ้างเนาะ รูปนี้ ใช่ไหม เราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะอัปโหลดให้เลย ง่ายโดยไม่ต้องไปนั่งตัด อ่า ไม่เท่ากัน ตัดนิ้วไม่เท่ากันอะไรเงี้ย อันเนี้ยนะคะ ก็จะได้แล้ว เราก็กดที่รูปนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น ให้เราเลือกมีแท็บนะ ให้เราเลือกนะคะ คัดลอกอะไร แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจเนาะ เราไปที่ดาวน์โหลดรูปภาพเลย แค่นี้นะคะ ก็ จะได้รูปนะคะ ไว้ในแกลเลอรี่แล้ว